แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเคาะมาช่วงต้นกรกฎาคมที่เป็นเส้นตาย 90 วันนะคะ เกิดเราโดน 25 หรือ 36% เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่แย่กว่ากรณีที่เราโดนณปัจจุบันเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งณขณะนี้เราไม่ได้ตัดโอกาส ของกรณีที่เราจะโดนเยอะออกไปนะคะทำให้เรามองว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะแย่กว่าช่วงครึ่งปีแรก
อืม
แล้วก็เรายังให้ GDP หรืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ค่ะ โดยรวมๆยังคงไว้ที่ 1.4% ถ้าในเคสที่เรา เหมือนกับว่าไม่ได้กลับไปโดนแรงนะคะ ก็คือเราโดน 10% เหมือนยืดเวลาออกไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมี upside ของเศรษฐกิจไทย ก็คือตัวเลข ส่งออกตัวเลขการลงทุนเนี่ยอาจจะดีกว่าในกรณีฐาน มีโอกาสที่ตัวเลข GDP เนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาเป็นประมาณ 1.8% นะคะ